วันนี้เรามากิน เรียกอะไรวะ ก๋วยเตี๋ยวครับ รสชาติอร่อยดีครับ หมู เครื่องปรุงครับ
ยายทำ ยายทำ
วันนี้เรามากิน อะไรวะ ก๋วยเตี๋ยวครับ รสชาติอร่อยดีครับ หมู
ก๋วยเตี๋ยวไม่หมดครึ่งห่อเลย เอาอีกไหมไก่ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ฮะ เย็ด มันก็จะกินกับกูแล้วกูไม่น่าพูดเลย